ช่วงพบปะประชาชน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนขึ้นมานะครับ แล้วก็พูดความในใจกับผมนะครับผม โอ้ยมีคนกดขอมาเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ ผมขอรับคนนี้ก่อนนะครับ อ่ะคนนี้ครับ อันนี้ผมไม่ เห็นชื่อเป็นในนี้นะครับ แต่ถ้าใครเสียงแบบว่าดังผมอาจจะต้องสวัสดีครับ
อยู่ไปก็ไม่รู้จะทำอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
เอาแล้ว เขาพิมพ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ
พิมพ์ตอบโต้กันแล้วครับ
ชื่อโอค่ะ
สวัสดีครับพี่โอ
ค่ะ
ติดตามน้องนุมานานหรือยังครับ
ก็ตั้งแต่วันแรกที่ไปแสดงกับน้องนุ่นเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ หกเดือนแล้วนะครับขอบคุณนะครับโอ้ยชื่นใจว่ะ
ค่ะ
มีอะไรจะบอกผมไหมครับ
ก็ติดตามน้องนุมาตลอดเลยอะค่ะ
ขายของดีหรือเปล่า ขายสบู่ดีหรือเปล่า
โอ้ย ขอบคุณครับ
แล้วก็ซื้อของที่น้องนุขายตลอดเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับผมขอติดตามไว้เลยครับพี่โอใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ไปงานไหว้ครูด้วย
โอ้ยขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มีมีโปรโมชั่นอะไรจะแถมมาเนี่ย
มีกองเชียร์เยอะค่ะข้างๆอุ๊ยดีใจมากเลยอะ
ขอบคุณครับโอ้ยดีใจอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
พี่ก็ดีใจมากเลย พี่ไม่คิดว่าเป็นพี่ด้วยอะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องนุจะติดตามตลอดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับดูแลสุขภาพนะ
คุยกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เออทำไมคุยแป๊บเดียวเอง
เรียกวางไหนอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ค่ะ
นี่เป็นไงสามคนแล้วเป็นไง ฮะแน่ นะครับขอบคุณครับ เอ่อ โอ้โหคนกดมาเต็มเลย คุณเจนนี่คุณอยากขึ้นใช่ไหมนี่ผมรับเจนนี่ก่อนอะ สวัสดีครับ
น้อง
สวัสดีครับ
น้อง
ครับ
จริงปะเนี่ย
สวัสดีครับก็ มาครับว่ามีอะไรจะบอกผมไหม
สวัสดีครับน้อง อุ๊ยตื่นเต้นอะ
ครับมีอะไรจะบอกผมไหม
อะไรนะครับ
มีอะไรจะบอกผมไหมครับ
รักนะครับ รักนะครับ
โอ้ย ติดตามผมมากี่เดือนแล้ว
support เสมอนะครับ ติดตามตั้งแต่โดนตกไลน์ตั้งแต่วันนั้นเลยครับ
กี่เดือนแล้วอ่ะ
สองเดือนกว่าแล้วมั้ง
โอ้ขอบคุณครับ
อุ้ยน้องพี่พูดไม่ถูกอะพี่ตื่นเต้น
มีคนต่อคิวอยู่นะครับพูดได้เลยตอนนี้ ใส่แว่นก่อน
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
โอ้ยน่ารักจังขอบคุณครับ
โดนตกตั้งแต่วันนั้นแหละ
support ไปนะ support ไปเรื่อยๆนะ
โอเคครับ
ครับบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีครับ
ครับ ทุกคนแต่ละสายผมจะแบบคุยไม่นานนะเพราะว่าผมจะได้ หลายๆคน <coughs> นี่ ไปต่อไปต่อ <coughs> ไปกันต่อ ใครดีนะ ใครดีนะ เอาแบบว่า อืม อ่ะ ขึ้นรูปคู่กับน้องเติ้ล สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า น้องนุ <laughs> แม่อิงคนเดิมคนเก่าคนแก่
สวัสดี ใช่
เออ เราเราจริงๆแล้วเรารู้จักกันเกินหกเดือนแล้วน้องนุเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่เกินเกินหกเดือน เกินก่อนที่น้องนุจะไปเล่นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่จำได้
ใช่
เราสร้างด้อมมาด้วยกัน
ครับ นี่ของจริง
จำได้เปล่า
จำได้ครับ
อืม เราตั้งชื่อด้อมด้วยกันเนาะเมื่อก่อนเนี้ย
ครับ
อืมใช่
ก็ขอบคุณแม่อิงด้วยนะครับแม่อิงนี่ให้รางวัลผมคนแรกเลยนะทุกคนในด้อมเนี่ย
ใช่
คือแม่อิงก่อนเลยห้าร้อยคนแรก
เดี๋ยวเราขอเล่านิดนึงไอ้รางวัลครั้งแรกอะ จำได้ไหมน้องนุครั้งแรกของน้องนุคือได้รางวัลสองพันกับเจ็ดสิบบาท
ใช่ครับ
เพราะอะไรรู้เปล่าเออ เพราะว่ามีคนอ่ะ โดเนทมาทั้งหมดอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วมันขาดเจ็ดสิบบาทจะครบสองพันมี่ก็เลยบอกว่าอ่ะใครช่วย
ครับ ครับ
donate ให้น้องนุหน่อยให้ครบสองพันปรากฏว่า donate มาพร้อมกันเจ็ดสิบบาท มันเลยกลายเป็นสองพันเจ็ดสิบบาท
โอ้ใช่เลยครับ
เออ ดีใจกับน้องนุด้วยนะ แม่อิงชื่นใจนะ ที่เห็นน้องนุในวันนี้ทุกวันเนี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับแม่
โอเค ขอบคุณนะคะสวัสดีครับลูก
ขอบคุณจริงๆครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้แม่นะแบบแม่ดูผมแม่มีความสุขก็
ค่ะ
จะสร้างความสุขให้กับแม่เองนะครับแล้วก็ทุก
โอเค แม่อิงมีความสุขทุกวันลูก
คร
สวัสดีคัรับลูก
บ ผมขอบคุณครับ
คนอื่นบ้างให้คนอื่นบ้าง
เฮ้ย ไปต่อ โหคำขอเยอะมาก คำขอเยอะมากตอนนี้ อ้าว อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่อ้อมใจ
น้องหนูโดน ลูกสาวพี่ตบอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ยร้องหาแต่พี่หนูทุกวันเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
คุยกับพี่หนูสิ
ฮิโน
โอ้ยขอบคุณครับสวัสดีครับ
น้องดำดงอ่ะ
อ้า อ้า
เสียง
ชื่อชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องอะไรบอกพี่หนูเลย
น้องยังจิกกันมือมาค่ะ
น้องไอรีนอ่ะ
อ๋อ
จะรักจะรักพี่หนูตลอดไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ เป็นเด็กดีนะครับ
อืม เดี๋ยวเจอกันหน้างานที่นนท์นะ
ขอบคุณที่ติดตาม
โอเคบ๊ายบายคุยต่อไปเลย
ขอบคุณครับ
อื มมามาหัว
เป็นไงมีเด็กด้วย มีเด็กด้วย เออ ไปคนอื่น เอาแบบว่า เอาแบบไม่เคยเห็นเห็นหน้าเลยดีกว่า <coughs> กดขอกันมาเยอะมาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณคุณ เจ เอ็ม นะครับ
วางเลยค่ะไม่มีอะไรจะคุย
มีอะไรจะพูด บอกกฤษดาไหมครับ
เออ ไม่มีค่ะ
มีอะไรจะบอกไหมครับ คุณคุณแอม
ก็ขอให้คุณกิดา มีแฟนคลับเยอะๆรวย
ครับ อะไรต่อครับ ฮัลโหลครับ
ๆหมดแล้วครับ
อ๋อแค่นี้ใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
พี่แอม ฮัลโหล
ครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
พี่ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ก็ ขอบคุณพี่แอมเหมือนกันนะครับ ที่ support เอกกฤษดามาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกอย่างที่มอบให้นะครับ ขอบคุณของขวัญขอบคุณตุ้งขอบคุณช่อดอกไม้ขอบคุณทุกอย่างเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับ support ไปนานๆนะครับ
ครับผม
โอเค bye bye ปึ้งปึ๊บ เอ ขอบคุณครับ ไปกันต่อ ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ ตึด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  เออ แล้วถ้าผมไปเชิญคนที่ไม่ใช่แฟนคลับผมทำไงเนี่ย อ่ะผมมัวๆไป ผมมัวๆไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
ดีใจจังเลยน้องนุดึงแม่ขึ้นมา
เอ่อคุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรนะครับ
เคโลจังจ้า
เคโลเหรอครับ
ใช่ เคโลจังสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ คุณแม่อยู่ที่ไหนครับ
ชลบุรีค่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวมีงานชลบุรีแม่ลืมไปดูนะครับ
ไปวันเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาแม่ก็ไปค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ครับทีมชลบุรีไงจ๊ะ
อ๋อขอบคุณครับแม่ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ครับทีมชลบุรีเตรียมเตรียมเตรียมไปดูอีกวันที่สิบเอ็ดที่ บางปะกงอะลูก
ครับ
เออ
เลยครับ
ขอบคุณ ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับรักนะครับ
ครับแม่ขอบคุณครับ
ครับ
อุ้ยชื่นชื่นใจว่ะ ชื่นใจจัง ชื่นใจจัง มันชื่นใจใครดีนะ เขินเลย เขินเลยคนใต้อย่างเราติดตามอ่ะอุ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณ เอ่ออ่านไม่ออกเลย พินาดาเหรอ ขอบคุณนะครับ มันกดสุ่มได้ไหม เลือกไม่ถูกเลยทีนี้ เอ่อ ใครดีอ่ะ ชื่นใจจัง ทุกคนตอนนี้คนไปเชียงใหม่บ้างดีกว่าโทรไปเชียงใหม่บ้างดีกว่า โทรไปเชียงใหม่บ้าง
อุ๊
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ ติด
ได้ยินปะคะ
ได้ยินครับ
อุ้ยดีใจอ่ะ
ติดตามหนูมานานหรือยังครับ
ประมาณสี่ห้าเดือนได้ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยตื่นเต้นใจสั่น
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ ติดตามได้ตั้งแต่ตอนแรกเลยปะครับ
รออยู่ที่เชียงใหม่นะคะ
อะไรนะครับ
รออยู่ที่เชียงใหม่นะคะ
ครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับเชียงใหม่นะครับ แล้วแล้วถ้าเราชอบที่
เฮ้ยดีใจ
คือชอบใครเป็นพิเศษไหมครับ
รักนุชคนเดียวค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ เห็นไม่ได้ขึ้นชื่อก็เลยต้องถามก่อน
อุ้ยดีใจ
ขอบคุณนะครับแล้วทำไมถึงชอบพระเอกกฤษดาครับลองบอกเอ่อให้กับคนดู รู้หน่อย
ไม่รู้อ่ะชอบ ชอบยิ้ม <laughs> แค่เห็นยิ้มแรกก็ตกเลยอ่ะรักเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับดีใจจังเลย
น่ารักอ่ะ โอ้ยตื่นเต้นใจสั่น ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นจริงๆนะเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมคุณพี่หนูเอ๋
ใช่แล้ว
ครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่นะครับพี่หนูเอ๋
ได้ค่ะ support ตลอดไปนะคะ
ครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คิวยาว คิวยาวเลย พูดแทนคนใต้ อ่ะเดี๋ยวลองโทรหาน้องคนนี้เขาคอมเมนต์มาบ่อยแล้วแป๊บนึงนะ พินาดาเนี่ยเขาบอกว่ารอคิวได้เลยถ้าได้คุยพูดแทนคนใต้ เมื่อกี้โทรไปเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวขอโทรหาคน คนใต้หน่อยสิ สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่นุ
ครับเห็นคอมเมนต์มา บอกว่าอยากพูดแทนคนใต้เลย
ไม่หนูอะมีกลุ่มกลุ่มอยู่ของคนใต้อะประมาณยี่สิบกว่าคน
ครับ
ที่ชอบพี่อะ
โอ้ ขอบคุณครับ
รออยู่รอว่าจะได้ลงมาใต้หรือเปล่า
อ๋อครับสักวันหนึ่งต้องมีโอกาสแน่นอนครับ
ขอบคุณนะชอบพี่มากเลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ติดตามพี่เน็ตตั้งแต่ไม่ได้ มาร่วมงานกับพี่นุ่นอยู่แล้ว
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ใช่ ชอบมากๆอยู่น่ารักให้แบบเนี้ยอยู่กับ เอฟ ซี นาน
ครับ
เป็นคนดีแบบเนี้ย นานๆ ให้ เอฟ ซี รักเยอะ
ครับขอบคุณครับ
พร้อม support เสมอ ลงมาใต้ก็ค่อยเจอกัน
ขอบคุณครับได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคืออะไรพี่แนทพี่แนทคืออะไรนะ
คือหนูอะติดตามพี่เน็ตตั้งแต่ ตั้งแต่แบบไม่ได้ร่วมงานกับพี่นุ่นมาก่อนแล้ว
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
คือรู้จักทุกรู้จักทุกคนตั้งแต่ ประมาณแปดเก้าเดือนได้แล้วมั้ง รู้จักทุกคนก่อนหน้านี้มาแล้ว
อืม
เขินเลย
ครับ
พูดไม่ถูกแล้วเนี่ย
ผมก็เขินเหมือนกัน
ค่ะ คุยกับคนอื่นต่อก็ได้หนูเขินแล้วเนี่ย
คือ ครับแล้วคือเราชอบเราชอบเออเราชอบใครนะครับ ที่แบบว่า
ชอบกฤษดา
อ๋อ
คือเริ่มรู้จักมาตั้งแต่พี่แนทก่อนแล้วมาเจอพี่นุเนี่ย ตั้งแต่นั่นก็
อ๋อ
ติดตามมาตลอด
คือรู้จักพี่แนทมาก่อนใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณครับ
อุ้ยเขินว่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับขอบคุณครับ ถึงบางอ้อเลยนะ คิดว่าโดนอีกแล้ว คิดว่าโดนอีกแล้วกิดดาเอ้ย แหล่งตายไม่ชัดเพราะพี่เพิ่งหัด เมื่อวานนี้